Yeah, yeah, yes.
น้องน่าฮัก รู้สึกดี
Yeah, yeah.
อ่าขอขอสามคำเหรอ ฉันเหนื่อยมาก
สนุก ขอกินก่อน
อยากกินไข่
แล้วเจอกัน
พี่พร้อมตาย
มาสี่คน
โคตรตื่นเต้น รักน้องภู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 
หนึ่งสองสามพี่น่ารักน้องน่า love
ฟินจุงเบย
แห่
พี่ชายคะ คือแบบว่าพรุ่งนี้เราจะมีการเข้าค่ายกันน่ะ คือน้องสาวคนนี้ตื่นเต้นจัง
กิ้วกิ้วกิ้วโดนแน่นอน
เจอแน่น้อง พี่ชอบน้อง ก่อนวันค่ายขอสามคำ
สามคำเหรอ ไม่
มาใต้ไม่น่ารอด
รักน้องนะ ต้องรอดู เฮ้ย
ทุ่มเทจริง
สู้น้อง ปาดกดก
ไปลุยกัน
ถามทำไม
คิดไม่ออก
รับรองโดน สี่คนไป
ตีจนแตก
ไปหนุกกัน
มันแน่แน่
หนึ่งสองสาม
รักนะจุ๊บ